มาเที่ยวไร่ทองสมบูรณ์ คลับกันนะคะ นั่งรถรางมาเมื่อกี้ ก็จะมีกิจกรรมให้ถ่ายรูป เป็นชนเผ่า อยู่ดีมันก็ไม่สูง มีคนใส่นี่เป็นชุดชนเผ่า
ซูเปอร์สาว
ก็จะมีกิจกรรมให้ทำกัน เดี๋ยวไปถ่ายให้ดูนะคะ ว่ามีกิจกรรมอะไรให้ทำกันบ้าง ค่าเข้าที่นี่คนละ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท แล้วก็เล่นฟรีได้เลือกได้หนึ่งกิจกรรมฟรี แล้วก็มีน้ำกับป๊อปคอร์น แถมให้ นี่คือวันที่เปิดทำการเข้านะคะ แล้วก็อันนี้ค่าเข้ามีราคาเดียว หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท ก็เป็นค่าเข้าค่ารถ แล้วก็หนึ่งกิจกรรม แล้วก็ได้ป๊อปคอร์นกับน้ำอัดลมฟรี อันนี้เป็นรายละเอียด แล้วก็อันนี้คือกิจกรรม ที่มีให้ทำในไร่ ลองมาเล่นกันดูนะคะ เป็นจุดแรก มีคูปองแลกน้ำ กับป๊อปคอร์นฟรีกลับบ้าน กิจกรรมเป็นกิจกรรมร่อนทอง ร่อนทองได้ก็เอากลับบ้านไปเลยจ้า มันมีทอง มันมีทองอยู่จริงๆใช่ไหมอ่ะ ไม่รู้ ร่อนทอง แล้วก็มีให้ขี่ม้าด้วย มีขี่ม้าเห็นไหม ขี่ม้าน้อย ไม่มีคนพาขี่ม้า นะ แล้วก็มีให้ขี่ม้า กล้องโฟกัส นี่ ข้างบนก็จะเป็นลานขี่ม้า มีม้าอยู่ข้างหลังด้วย เต็มเลย มา ม้าหิว อันนั้นคือม้าแคะ
นี่มันจะกินไม่เลิกเลย
ม้าหิว ม้าหิว แล้วก็ม้าแคะ ม้าแคะ ม้าแคะตัวปุ๊กลุก นั่งรถรางเข้ามาในสวน นี่ อันนี้กำลังจะนั่งกลับไป ถ่ายรูปที่ต้นไม้ รูปหัวใจ <coughs> นี่เห็นนี่ไงเป็นหัวใจอยู่เห็นปะแต่ว่ามันเขียวเหมือนกันอะ
เขียวหมด
เออ ต้นไม้หัวใจ ที่เขามาถ่ายรูปกัน แต่ลานคือแบบลานกว้างมาก เฮ้ย แต่ฟิลคือมันได้มากถ้ายืนตรงกลางเป๊ะๆคือภูเขา
สวยมากอะลองหันมากันทั้งสองคน คนเยอะมากแม่
<laughs> กำลังมาเล่นเขาเรียกว่าอะไรนะ บี บีอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ
เขียนว่าอะไรวะ buggy อะไรอย่าง
บีลัก
buggy มั้งอะไร
บักกี้ ที่นี่ไร่ทอง สมบูรณ์ ก็เห็นต้นไม้หัวใจอยู่ข้างหลังด้วย นี่ไงให้เขาถ่ายรูปไม่เคยได้ตั้งตัวสักครั้ง โอ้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 ใจเย็นๆนะคะคนขับ ใจเย็นๆนะคะ
พวงมาลัยแม่งแบบว่า
หนักเลยนะ
ครับ
งาน adventure ก็มา
อีกทีขออีกที
ธรรมชาติเวอร์อะ
ดิฟไปดิฟไปดิฟดิฟ
ไม่ดิฟไม่ดิฟ ไม่ดิฟ
สายซิ่งสายซิ่ง
คือพอกินก็เงียบเลย พอมันอยู่ใกล้ๆแล้วมันก็ไม่โฟกัสอะ ไปสองรักจึงเขาและฉันฝันไปหรือเธอมีใครยอมโทษบ้างไหม สองหัวจิตจะไม่จากฉัน ตกหลุมรักจริง